Hello กับเด็กคนด้วยอยู่ผม
น้องไม่ตีกู
Feckter นะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะมาอะไรอะ เล่น Bed Wars เซิร์ฟ Seksin ที่อัปเดตแบบมาใหม่แล้วก็ spawn ใหม่เนาะและสิ่งที่สำคัญเลยคือเขาอัปเดตยา speed คูณ2กลับมาแล้วหลังจากที่เอาออกไปเพื่ออะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาเพื่อน เราฟาร์มยินแอคก่อน
เขาเปิดตัวได้ของไม่มี
อ่ะมีนี่ไงยินแอคอยู่นะ
โอ้โหแลกกันไก่
ผมแม่งที่แรกของที่นี้ย่างไก่ไก่ยิบหาย มันจะย่างไก่กูวะเดี๋ยว
หาเสียงแบบ
ขอหามุมก่อน มุมนี้ป่าวะ เพิ่มฟาดบิดฟาดบิดฟาดบิดไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ แบบหน้าตกไปไม่น่าเหลือ ถึงกลางแล้ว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 
เก็บของวิ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนขาดประมาณ 4-5 บล็อกอะถึงกลางอะกูโดดไปถึง ไอ้ที่นี่ก็ยืนฟาร์มของแล้วกูจุดไฟแช็กเผา ไปเพื่อน
ไปนะเพื่อนไม่รู้มาจากไหนเหี้ยกูสองแหละ
ฮะ
เออไปกูสองเลย
อะไรไงเราไอ้นี่มันจะ regen โอ้เมื่อกี้จะถึงกลางอยู่แล้วนิดเดียวเอง
แล้วเพื่อนไม่มีใครมากลางเลย
เออไงก็มามันมาดิเห็นไหมน่ะสีนั่นมา
มีคนต่อละเห็นคนต่อละ
แล้วมาละเพื่อนเพื่อน
ไม่ทันกูหรอก
พร้อมเดี๋ยวกูใส่เลยเพื่อนเดี๋ยวกูใส่เลยเพื่อนเดี๋ยวกูใส่เลย เนี่ยนะไปป่ะไปป่ะไปป่ะ ไปป่ะไปเลยไปเลยกันได้กัน lucky block เพื่อน
ไอ้แบบของแค่แปดละอันมันไม่สำคัญสำหรับกู
มันกันมันกันแค่ lucky block เพื่อนเดี๋ยวกูขุด
เพื่อนตีเดี๋ยวกูใส่
ใส่เพื่อนเพื่อนกันหน่อยเพื่อนเพื่อนกันหน่อยเพื่อนแตกแตกแตกเพื่อนแตกแตกแตก
อาหารหมดเพื่อนอาหารหมดเดี๋ยวกูก่อน
ไอ้เหี้ยเหยียบเลยสัตว์มันอยู่ไหนอะ
มันหมดแล้วบอก
มันไม่รู้ว่ะ
มีคนหนึ่งมาอยู่กลางมั้งไม่รู้เพื่อนตอนนี้กูจะตายแล้วเพื่อนเอาทองมาดิเอาทองมาดิ
ไม่รู้ช่างมัน มา gimme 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 man
กูแลกอาหารไปกูจะตายเพราะกูไม่มีอาหารแล้ว
เนี่ยทุกคนอย่าสเต็งอย่าสเต็ง แลกคนละหน่อย
ทำอะไรนะครับ
เอานี่ไปก้าเอานี่ไป
ดูกูเทพอะไรกูมีก่อนชาร์จอะ
ฮะ มันจากไหนก่อนชาร์จวะ
ธรรมดาคนมีเยอะนะ
อุ้ย <laughs> การเดียนนะ
กูก็เลยจะเรียกแซงกอพิธะไอ้ชาร์จด้วยนะธรรมดา
ช่วยจัดทำไมหรอ ยาสปี2สเต็งมานี่
มาไอ้ มันมีสปีดเลยว่าโอ้โคตรดี
มาแล้วเพื่อนพร้อมแล้วเพื่อน
ท่านขอจะสองกัน
ฮะเพิ่งนะ
จะสปีดอยู่ไหนเนี่ย
ไปเพื่อนไป
เท่แกสปีดนะครับแล้วอย่างนี้ผมก็จะไปเอาสีเหลืองเฮ้ยเฮ้ยใครตัดทางกูตกเชี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย ใครจะทางวะ
ไม่ใช่แบบดีนะไม่ใช่สปีดสองเพื่อนทองนะเยอะ
โอ้ยใครยิงธนูมากูโฉก โชกหน้าให้เลยแก
โอ้เก็บเพชรเลยเก็บระยาวเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหไอ้อันนี้มันต่อสูงอะกูไม่สามารถขึ้นไปเอามันได้วะ
เพื่อนมีทอง10 อันเอาไปดิ
มีไหนอะ
ตรงหลัง
อยู่กลางไหนวะหลังไหน อ๋อ
เนี่ยเอาไป
กูปิงเพื่อนเมื่อกี้กูขุดจนแบบพื้นไม่แบบพื้นไม่
เพื่อนตกว่าน่ากลัวจังเลย
refill ออกมา เดี๋ยวขอธนูก่อนแลกธนูก่อนแลกธนูก่อน
แต่กันเป็นกันเฮ้ยมันเกิด
โอ้โหเกือบตก
จะมากูเห็นแบบหน้าโดดกระโดดไปเลยอะไม่กล้าโดดหรอ
ชิวจัดทำไมเหรอ
แค่ต้องมาเอาตรง รู้
ใครทิ้งยาอะไรวะเนี่ย ให้โอกาสให้เกียรติไม่อยากชนฉัน
อ้าวไอ้เหี้ยถ้าทำอย่างนี้กูไปบ้านมึงแล้วกันนั่นน่ะ
โอเคเพื่อนกูได้อะไรแล้ว
ไม่มา ตัดทีมกูก็ยิงกูเนาะไอ้เหี้ยกูหลอก
<laughs>
ไอ้สัตว์
เอาเดี๋ยวเพื่อน
อะไรวะ
แลกของก่อนแลกของก่อน
เอง
อ๋อไอ้นี่โอ้โหกูยังไม่มีกรงไม่มีเกาะอะไรเลยเพื่อนเลย
ไม่รู้เพื่อนกูไปสีเหลืองละไปสีแดงอะมาดิ
กูเพิ่งรู้ว่ากูไม่มีเกาะเฮีย
โอ้ มันพัดปัก
เรียบร้อยนอนลงไอ้เหี้ย
กูอะ
จบเลยเพื่อน
นี่เกาะกันสามเกาะกันสามนะน้องๆกูอะ
จบเลยเพื่อน ฮะ
เอาเพชรหรอเพชรไม่มีสติ๊กก็เหมือนไม่มีอะเอาเด็กตาแตก
ก็ฟ้าว่ะ มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วจ้ะฉันมาแล้วจ้ะฉันมาแล้วจ้ะ
ยาสปีดหมดอะเพื่อน
ใครมันโดดย่อชิปไปอยู่นั้นวะเป้ง สวย เป้งสวย ก็แบบ <laughs> ยิงเหมือนโป้ครับน้องๆก็แบบโดนทุกดอกอะ จำลองการกดค้าง simulator
ไม่ใช่ยาสติ๊กไม่ใช่ยาสปีดหมดแม่งไม่หนุกเลยวะไม่ใช่ยาสติ๊กยาสติ๊กมันมาก
อุ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ใช่อะไรแล้วกูโดนแถบไปเหี้ย ไม่ใช่กูไม่ได้ใส่ไอ้ resource pack ยึดได้ GB มาเหี้ย ถ้าใส่ได้ไอ้ resource pack ได้ GB มานะรู้เรื่องแล้ว
อ้าว เรื่องเราสีอะไรเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องในนี้ฝั่งไหนวะ นี่ไงเจอละ
สวัสดี โอแม่บาริชาติ ไปนึง ไอ้แรกผิดอัน
เฮ้ยตีเตียงก็เตียงไม่แตก
ใช่มันปิงเพื่อนปิงขั้นสุดยอดปิงเวล99เนี่ย นั่นแหละตอนแรกกูไปตีไอ้เตียงรักสุพีมเป็นอย่างนั้นแล้วเพื่อนสีเขียว
ไม่แตกอะเราอะ
มันแตกแล้วมันแตกแล้วแต่ตัวไม่แตกเฉย
อ๋อเหลือสีเขียว
เขียวมันกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหเกือบร่วงใครมาขุดวะ
ไม่รู้
โอ้โหจำลองคาจิเตอร์ simulator อยู่ไหนวะ
แพงวะ
ไม่รู้เพื่อน อยู่ไหนมันอ้าวจบเลยเฉย
ไว้ตายละ
เอ้า
พวกเราจะโหดกันไปแล้วเนี่ยแค่ปิดเพชรสองคนทำมา
เฮ้ยโหดกันไปแล้วบางที ไปจบก่อนคลิปนี้ก็แค่มารีวิวแบบแค่นี้แหละสำหรับนี้ที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์จ้ะ